สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนเนาะ คลิปนี้เป็นความรักของรักสามเศร้าชาวราศีมีน ใครที่มีความรักดีอยู่แล้วข้ามคลิปนี้ไป ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ เดี๋ยวไปเป็น mindset ที่ไม่ดี เดี๋ยวไปหวาดระแวงกัน เรื่องราวสลับกันได้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ ดูเป็นแค่เรื่องราวโดยรวมเท่านั้น อยากให้เป็นเรื่องของคุณ ดวงของคุณแอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมสลับกันได้ตลอดเวลา แล้วก็ดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์โหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้หมดเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวกันได้ หรือว่าอยากเรียนอ่านไพ่นะคะก็รับสอนอ่านไพ่ด้วย มาเริ่มกันเลยค่ะ เรื่องราวอยู่ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะสำหรับชาวราศีมีน แล้วก็สวัสดีชาวสองด้วย มาดูค่ะ อดีตที่ผ่านมาเกิดอะไรกันขึ้นบ้าง 4 ดาบ 5 ถ้วย 8 เหรียญ คิงถือเหรียญ แล้วก็10ไม้ โอ้โห มีคนแบกรับกับสถานการณ์นี้ค่อนข้างหนัก ค่อนข้างเหนื่อยนะ ทั้งภาระ ทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ อีกคนนึงก็ถือสองมือแล้วทำตัวนิ่ง ไม่เลือกไม่ตัดสินใจ มีทั้งคนเก่าคนใหม่อีลุงตุงนางทำพฤติกรรมแบบเดิมๆนะคะ จนวันนี้ความสัมพันธ์มันดูนิ่ง คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง บางครั้งอาจจะบล็อกกันไปด้วย บล็อกทางโซเชียล หรือจะบล็อกทางความรู้สึก ถามว่าบล็อกกันไปเนี่ย สืบส่องความรู้สึกกันไหม หรือสืบส่องเรื่องของเขาไหม ก็ยังส่องอยู่ค่ะ แอบส่อง อาจจะบล็อกทางความรู้สึกเงียบเฉยนะคะ บางคนอาจจะป่วยด้วยซ้ำ อาจจะเป็นซึมเศร้าไปเลยนะ เสียใจกับเรื่องที่ผ่านมา อยากแก้ไข อยากให้มันเปลี่ยนแปลง แต่มันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ แล้วทุกอย่างมันยังคงดำเนิน ไปแบบซ้ำๆเดิมๆ ต่อเนื่องนะ พฤติกรรมยังเหมือนต่อเนื่อง และทำมาบ่อยเนี่ยฉะนั้น คุณเองยังต้องเจอกับสถานการณ์นี้อยู่ค่อนข้างเหนื่อยมากๆเลยค่ะนะชาวราศีมีน มาดูซิว่าพลังงานของชาวราศีมีนนะโดยรวมเรื่องราวต่างๆไพ่อยากบอกอะไรช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 ของคุณ5ใบและของคู่กรณีของคุณ5ใบ คู่กรณีคือคนคบคนคุยคนที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องสามีภรรยานะนั่นแหละค่ะ คนที่เป็นคนของคุณนั่นแหละ แต่ว่าเขาอาจจะปันใจไปให้คนอื่นนะ มาดูกันซิว่า พลังงานของชาวราศีมีน 5 ใบ เขา 5 ใบ ประจำพฤษภาคม 2568 ตัวคุณ 4 ถ้วย 10 ดาบ 8 ไม้ ควีนถือเหรียญ แล้วก็เด็กถือไม้ เขาค่ะ 8 ถ้วย 3 ดาบ Temperance Justice 1เหรียญพลังงานของชาวราศีธนูมาเกี่ยวข้องได้นะคนที่เป็นคนกลางนายหน้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารคนที่อยู่ตรงกลางได้นะคะแล้วก็ Justice ชาวราศีตุลนะคนที่ทำงานเกี่ยวกับ คดีความกฎหมายตุลาการทนายความคนที่คุมกฎต่างๆนะเป็นใครก็ได้เนาะนี่ทีเนี้ยหรือจะเป็นชาวธาตุดินนะไพ่ธาตุดินมีทั้งคิงเหรียญและควีนเหรียญขึ้นมาอาจจะเป็นธาตุดินมังกรพฤษภกันได้นะคะเป็นใครก็ได้ไม่ต้องซีเรียสนะคะทีนี้พลังงานของคุณในเดือนนี้เหนื่อยค่ะ คุณไม่เอาอะไรเลยในช่วงนี้นะ ไม่เอาการง้อไม่เอาการพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆแล้วทำไม่ได้คุณไม่เอานะอันนี้มันคือจิตใต้สำนึกคือการส่งหรือพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆทำเหมือนเดิมซ้ำๆคุณไม่อยากได้แล้วเพราะว่าไพ่สี่ถ้วยแปลว่าการง้อการขอโอกาสการทำอะไรที่แบบ มันรู้สึกเหนื่อยหรือการเข้าไปเป็นตัวเลือกก็รู้สึกเหนื่อยค่ะฉะนั้นไพ่บอกว่า10ดาบเกิดขึ้นแปลว่ามันซ้ำมันแทงข้างหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งที่อดีตคุณเป็นคนที่หนักแน่นรักจริงนะอาจจะ support ด้วย support ทางเรื่องการเงิน support ทางจิตใจ support ครอบครัวเขาอะไรต่างๆนานาดูแลอย่างดีแต่สุดท้ายแล้วนะคะคุณต้องมานั่งรับสิ่งที่เขาทำ นะเป็นการง้อการขอโอกาสเรื่องเดิมๆซ้ำๆทำแบบเดิมๆซ้ำๆนะฉะนั้นตัวคุณไม่เอาแล้วค่ะนะคะไม่เอาแล้วเบื่อนะคะเบื่อพฤติกรรมแบบเดิมไพ่เด็กถือไม้ขึ้นมาแปลว่าคุณต้องการสิ่งใหม่คุณจะเริ่มนะเดือนนี้คุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรือการ คิดหรือเริ่มการกระทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะหรือคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยนะช่วงนี้ก็คือการไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือพฤติกรรมหรือการเจอกับคนอายุน้อยคนที่ทำตัวเหมือนเด็กนะคะนั่นแหละในเดือนนี้คุณจะต้องเจอแต่อารมณ์คุณแบบเบื่อนะไม่เอาอารมณ์แบบโอ๊ย นะเซ็งอะไรเงี้ยเนาะทีนี้มาดูเขาบ้างค่ะ ตัวเขาเองนะเดือนนี้เขาเองก็จะรู้สึกท้อถอยค่ะเพราะว่า อาจจะแบบพยายามมาง้อคุณแล้วคุณไม่เอานะเพราะไพ่ของคุณมันมีการมาง้อค่ะแต่ของเขามันเป็นการเว้นระยะห่างของความสัมพันธ์เขาอาจจะเจอกับการเว้นระยะของความสัมพันธ์เขาเลยเดินหายออกไปเงียบๆค่ะไปด้วยอารมณ์เหมือนกับเคยทำได้แล้วทำไม่ได้เดือนนี้คือแบบเคยง้อคุณได้เคยพูดอย่างนี้แล้วคุณโอนอ่อนผ่อนตามเดือนนี้เขาจะรู้สึกว่าเขาเซ็งเขาเบื่อเขาถอยค่ะมีช่วงของการเว้นระยะของความสัมพันธ์คุณก็ไม่เอาเขาก็ไม่เอานะไพ่บอกว่าเขาความคิดเขาคือทุกอย่างมันไม่เปลี่ยนแปลงนะตัวเขามันเปลี่ยนไม่ได้เพราะสามดาบมันทิ่มอยู่กลางหัวใจอะ และจะให้เขาดึงออกสักอันหนึ่งเขาก็รู้สึกแย่ค่ะเขาไม่สามารถตัดสินใจได้ไม่สามารถพูดได้เขาพยายาม balance ทุกอย่างนะคะพยายาม balance พยายามดึงพยายามหน่วงทุกอย่างให้มันอยู่กึ่งกลางแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้นนะตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเขาจัดการไม่ได้ฉะนั้นเขาขอเงียบๆไปก่อนนะไพ่บอกว่าอดีตที่ผ่านมานะเขาเคยเหมือนพูดว่าจะทำอะไรให้ชัดเจนจะเลือกจะตัดสินจะทำอะไรนะเขาเหมือนกับจริงจังนะหรืออาจจะเคยพูดเรื่องของกฎหมายคดีความกันเลยนะแบ่งทรัพย์สินหรือจัดการอะไรสุดท้ายแล้วก็ทำไม่ได้ค่ะทีเนี้ยแนวโน้มนะคะ เขาเองนะคุณก็เหมือนเบื่อแล้วก็เริ่มใหม่ด้วยเด็กถือไม้เขาเองก็เบื่อนะถอยหลังออกก็เริ่มใหม่ด้วยหนึ่งเหรียญนะเขาอาจจะมีโชคค่ะเดือนนี้เขาอาจจะแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งแล้วหรือเขาไปทำอะไรบางอย่างเขาได้รับโอกาสดีๆมาได้รับเงินก้อนหรือได้รับลาภลอยอะไรเงี้ยเดือนนี้แต่ของคุณน่ะไปเริ่มคือโปรเจกต์ใหม่หรือการความคิดการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะมันก็ต่างคนต่างเงียบแล้วก็ต่างเริ่มทำมันเหมือนคนที่ตกผลึกอะค่ะว่า ถ้าปล่อยให้มันเป็นอยู่อย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยฉะนั้น ไปสรรหาทำอะไรเพื่อตัวเองดีกว่านะต่างคนต่างรู้สึกแบบนั้นทีนี้มาดูค่ะ มาดูว่า ตัวคุณนะคะชาวราศีมีนรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขาเดือนพฤษภาคมเนี่ยรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขาหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวนะคะเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคะชาวราศีมีนคุณรู้สึกยังไงควีนถือเหรียญ คิงถือเหรียญ คุณยังคิดถึง การเป็นคู่ค่ะนะคู่กันแต่มันเป็นคู่ที่แบบ อยู่กันมานานแล้วหันหลังให้กันน่ะคิงเหรียญกับควีนเหรียญน่ะมันเป็นไพ่ของคู่กันมันอาจจะมีทรัพย์สินด้วยกันที่มันแยกย้ายกันไปไม่ได้หรือมันมีพันธนาการอะไรหรือจะเป็นลูกก็ได้ต่างคนต่างถือคนนึงถือเนี่ยมีอันเดียวแต่คนเนี้ยถือสองมือไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะคบซ้อนตลอดรักแล้วก็ ของเราเนี่ยอาจจะอยู่กันมานานอีกคนนึงมาด้วยความรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวคนนึงอยู่กันมานานสร้างอะไรมาด้วยกันนะเป็นธาตุดินเหมือนกันคิงถือเหรียญควีนถือเหรียญไม่แล้วก็ แต่อีกคนนึงมาด้วยความรู้สึกสนุกสนานเคลิบเคลิ้มนะฮะดึงดูดอารมณ์นะฉะนั้นไพ่บอกว่ามันกลายเป็นว่าคู่กันแต่มันเป็นคู่อะไรนะฮะคู่กรรมไปซะแล้วเนี่ยเพราะมันมีปัญหาผูกมัดพวกคุณทำให้ห่างกันไม่ได้ให้แยกย้ายจากกันไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินที่บอกค่ะเนี่ยของคุณเป็นก็เป็นควีนเหรียญของเขาก็เป็นจัสติกมันอาจจะเป็นหนี้สินเป็นภาระเป็นหลายๆอย่างที่มันพันธนาการพวกคุณนะคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะหันหลังออกจากความสัมพันธ์แบบนี้แต่ บางคนก็ไปโทษกรรมค่ะนะกรรมเวรนะพันธนาการแบบนี้หรือบางคนบอกว่าด้วยปัญหาที่เขาสร้างแล้วเขาไม่ยอมจัดการอะไรให้สักทีมันก็กลายเป็นพันธนาการกันอยู่แบบนี้นะคะฉะนั้นคุณรู้สึกว่าค่อนข้างเบื่อยังรู้ว่าเป็นคู่อะแต่เป็นคู่ที่แบบโอ้ยท้อแท้จิตใจมันน่าจะจบลงแต่มันก็จบลงไม่ได้ความรู้สึกคุณจะเป็นอย่างนี้เลยนะชาวราศีมีน บางคนนะแยกกันอยู่นานแล้วอยากจะหย่าแต่มันก็หย่าไม่ได้บางคนอยากจะแบ่งทรัพย์สินหรือว่าให้มันจบลงด้วยดีมันก็จบลงไม่ได้เพราะว่าบางคนมีทั้งทรัพย์สินและหนี้สินที่มันอยู่ด้วยกันเนาะ มันพันธนาการไว้อย่างนี้ของเขาเป็น3ดาบของคุณเป็น10ดาบนะมันไพ่มันตรงกันเลยนะ ทีนี้มาดูค่ะแล้วเขาล่ะรู้สึกยังไงกับคุณหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณคะขอดูหน่อย10ไม้นะ10ไม้9เหรียญแล้วก็ The World เขามองคุณว่าก่อนหน้านี้ดูคุณเศร้ากว่านี้ดูคุณทุกข์กว่านี้คุณพยายามแบกรับแล้วก็จะจัดการเรื่องนี้แต่วันนี้ ดูคุณเปลี่ยนไปนะดูคุณเปลี่ยนไปเป็น9เหรียญเป็น9เหรียญคุณอาจจะบอกว่าคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณดูเปลี่ยนไปอยู่ได้ด้วยตัวเองหรือคุณดูแลลูกหรือคุณทำอะไรที่คุณเหมือนจะไม่สนใจเขาอยู่ได้แบบคนที่มีคู่คู่อยู่ไกลคู่ไม่มี power เหมือนเขาไม่มี power ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอีกแล้วอะเหมือนเขารู้สึกอย่างนั้นแล้วมันเหมือนคุณกำลังพยายามจะเคลียร์ เรื่องราวต่างๆเคลียร์พลังงานเพื่อเริ่มชีวิตใหม่เพื่อเริ่มสิ่งใหม่หรือจัดการสิ่งใหม่มองกลับกันเขาเองอาจจะเห็นว่าคุณอะ ดูดีขึ้นนะคะเขาอาจจะเห็นว่าคุณดูดีขึ้นแล้วอยากจะกลับมาเคลียร์นะมันมีสองด้านนะเพราะว่าไพ่บอกว่า9เหรียญเนี่ยเป็นคนที่ดูดีแล้วก็หาเงินเก่งด้วยนะหรือว่าเป็นคนที่แบบอุ้ยมีจุดดึงดูดอะแต่ว่า The World มันแปลว่าเคลียร์พลังงานเพื่อเริ่มกันใหม่นะฉะนั้นเขาอะไม่สามารถปล่อยวางคุณได้ในลักษณะหนึ่งที่มันเป็นรักสามเศร้าอย่างเงี้ยเขายังเสียดายนะถึงแม้ว่าคุณจะมาก่อนหรือมาหลังมีปัญหาเยอะขนาดไหนนะเขาก็ไม่สามารถปล่อยวางคุณได้มันคือความเสียดายมันคือความห่วงก้างนั่นแหละค่ะเนาะฉะนั้นเขาก็บอกว่า ไม่นะในจุดนั้นมันยังมีความรู้สึกด้วยนะรู้สึกว่ายังรักแต่มันอาจจะรักไม่เยอะแต่มันก็เสียดายนะความเสียดายนี่อันดับหนึ่งเลยนะความห่วงก้างนี่อันดับหนึ่งเลยนะฉะนั้นมันอยู่ในพฤติกรรมของเขาฉะนั้นเขาบอกว่าเขาก็อยากจะเคลียร์กับคุณนะแต่จะทำยังไงให้มันลงตัวเท่านั้นเองว่า จะทำยังไงให้คุณยอมในลักษณะที่ เหมือนที่เขาต้องการนะคะนั่นแหละนะเขายังอยากที่จะแบบมีคุณอยู่นั่นเองนะทีนี้นะมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ค่ะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนะ เมื่อกี้พูดกุมหรือเปล่านะฮะ นะเพราะว่าเพิ่งทำราศีกุมไปนะคะ บางทีพูดผิดพลาดประการใดขออภัยเนาะอย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าพลอยไม่ได้ตัดต่อคลิปเลยนะพลอยทำคลิปสดแล้วก็โหลดลงไปเลยพูดผิดยังไงก็ทำไปอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยเก่งโซเชียลเท่าไหร่นะ โอเคนะคะมาดูซิแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะตัวคุณค่ะระหว่างพวกคุณ นะตัวเขาค่ะ ระหว่างพวกคุณจิตใต้สำนึกของคุณ เดือนนี้นะคะเดือนนี้เขาจะพยายามวิ่งเข้าหาคุณค่ะ นะคะอาจจะทำนิ่งๆเนียนๆเพราะว่าเขาปล่อยวางคุณไม่ได้จริงๆนะเขาอาจจะพยายามพูดแต่คุณเหมือนกับ คุณฟังเรื่องเขาหรือการกระทำของเขาเนี่ยแล้วคุณแบบไม่โอเคสักอย่างอะแต่เขาอะพยายามจะสื่อสารมาหาคุณนะฮะเขาพยายามที่จะควบคุมสถานการณ์หรือว่าเขาเห็นว่าคุณเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเขาต้องการค่ะเขาต้องการที่จะ ดึงคุณกลับมาอย่างน้อยก็มาบ่นมาด่ามาว่าเขาก็ยังดีแต่ไม่ชอบแบบไม่รับรู้ไม่สนใจไม่อะไรพูดด้วยก็เฉยหรือว่าไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแต่จิตใต้สำนึกคุณอ่ะมันก็ยังคงเป็นครอบครัวนั่นแหละค่ะแต่คุณแค่รู้สึกว่า ทำแค่นี้ให้คุณหายโกรธไม่ได้หรอกทำแค่นี้ให้ทุกอย่างมันกลับมาดีเหมือนเดิมไม่ได้หรอกนะคะในเดือนนี้มันก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะแต่ว่าเขาอ่ะพยายามจะลุกพยายามจะแบบ นะพยายามพูดคุยพยายามแบบสื่อสารมาหาคุณตลอดนะอาจจะเอาเรื่องธุรกิจเอาเรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้ทำเป็นมาพูดมาปรึกษาคุณก็ได้เรื่องการเงินหรือว่า อาจจะเอาเงินมาให้คุณนะคะอาจจะเอาเงินหรือว่ามาเสนอซื้อนู่นซื้อนี่ให้นะคะฉะนั้นเดือนนี้เขาอาจจะเป็นคนลุกคุณมากกว่าแต่คุณอาจจะรู้สึกว่ายิ่งเข้าใกล้ยิ่งอารมณ์เสียยิ่งมาพูดด้วยยิ่งไม่อยากสนใจนะคุณเบื่ออารมณ์แบบเบื่อนะคะนั่นแหละในเดือนนี้ก็จะมีแนวโน้มในลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับพวกคุณหน่อยค่ะชาวราศี มีน <laughs> จะไปกุมอีกแล้วนะคะขอดูเซียมซีอี้จริงก่อนค่ะนะคะ จะไปมีนอีกแล้วจะไปกุมอีกแล้วนะคะต้องหันกลับไปดูว่าเป็นราศีอะไรเพราะว่าต้องวางไว้ใกล้ๆค่ะพอพูดเผลอปุ๊บอ้าวกลับไปราศีที่ทำก่อนหน้านี้อีกแล้ว ดวงตะวันยามเช้าค่อยๆทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าใช่ค่ะเรื่องราวทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นในรูปแบบที่ เดือนเขาเรียกว่าอย่างที่เดือนพฤษภาเนี่ยนะฮะจะมีดวงดาวย้าย13 19พฤษภาอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นไม่ได้แปลว่าเขาจะดีขึ้นนะแต่จิตใจคุณนะคะหรือสิ่งที่คุณจะดำเนินชีวิตอะมันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะมันก็เหมือนดวงอาทิตย์ที่กำลังค่อยๆโผล่ขึ้นนะคะดวงใครที่กำลังบอกว่าโอ้ฉันแย่มากนะให้คุณนึกถึงนาฬิกานะคะไม่มีใครแย่ตลอดนะคะแล้วก็ไม่มีใครตกตลอดนาฬิกาจะไม่มีเดินขึ้นตลอดแล้วก็ไม่มีเดินลงตลอดฉะนั้น จำไว้นะคะไม่ว่าความทุกข์แค่ไหน วันหนึ่งเรื่องร้ายๆจะผ่านไปหรือใครที่กำลังคิดว่าตัวเองชีวิตดีมากๆนะก็อย่าแบบหลงระเริงว่านะคะชีวิตดีตอนนี้หาเงินได้เยอะก็ใช้ให้เก็บออมนะคะเนาะ นะก็เตือนกันไว้อย่างนี้แล้วกันนะมาดูกันต่อค่ะ ไพ่ทาโร่อยากบอกอะไรกับชาวราศีมีนเพิ่มเติมคะ The Moon ฮะ10ถ้วยแล้วก็คิงถือเหรียญคนคนนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณค่ะนะคิงถือเหรียญมาอีกแล้วนะคนคนนี้ มีเบื้องหลังมีครอบครัวคุณเบื้องหลังคุณมีทั้งความเครียดและมีเขาคือความเครียดนะเขาคือความเครียดแต่ก็ตัดออกไปไม่ได้ง่ายๆนะเพราะว่ามันคือคำว่าครอบครัวมันคือความผูกพันหรือมันมีบางอย่างที่พันธนาการพวกคุณไว้ฉะนั้นคุณรู้ว่าเขาเป็นความเครียดก็ลดความเครียดนี้ลงซะลดความใส่ใจลดการ ที่จะมองเขา ลดความที่จะรู้สึกว่าเขาคือ คนที่จะมาเป็นปัญหาฉะนั้น เขาเป็นปัญหาปุ๊บเราปล่อยผ่านไปค่ะนะปล่อยผ่านไปฉะนั้น เขาเรียกว่าดึงความรู้สึกเรื่องอื่นดีกว่าอย่าไปดึงความรู้สึกเรื่องเขามาให้เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยเอาของเขาไปเป็นบวยๆไปเลยนะมีให้มี10เรื่องที่คิดให้เขาเป็นอันดับ10แล้วกันคุณคิดถึงอันดับ1 2 3ไล่เรียงไว้นะคะฉะนั้นเขาคือความเครียดแต่มันก็คือคำว่าครอบครัวมันคือความรู้สึกความผูกพันที่มันยังต้องเจอกันอยู่มันเป็นพันธนาการที่ต้องเจอฉะนั้น มันปล่อยวางกันไปไม่ได้ง่ายๆค่ะนะมันอาจจะผสานสารความสัมพันธ์มานานมากแล้วมีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นร่วมกันแล้วฉะนั้น เขาคือความเครียดเขาคือความอับอาย เขาคือคำที่พูดถึงแล้วมัน ส่งผลต่อความรู้สึกฉะนั้นปล่อยวางเขาลงให้ได้นะคะแล้วก็ยังใช้ชีวิตให้ได้เหมือนเดิมเนาะก็อย่าไปแบบ ซีเรียสอะไรเพราะว่า จะบอกว่าเอ้ยพูดได้สิไม่ใช่เรื่องของแม่หมอนะแม่หมอก็เคยผ่านมาเยอะแยะค่ะฉะนั้น มันเจอกับตัวมันรู้ค่ะแต่ว่ามันความทุกข์ก็อยู่กับเราไม่ได้ถาวรถ้าเรายังยึดติดมันไว้ยึดมั่นมันไว้มันก็จะอยู่กับเราถาวรนะถ้าเราปล่อยได้เร็วความทุกข์ก็ไปจากเราได้เร็วนะคะฉะนั้นทุกอย่างมันมีเวลาของมันเนาะมีพระอาทิตย์ขึ้นก็มีพระอาทิตย์ตกนาฬิกาเดินขึ้นนาฬิกาก็เดินลงได้นะฉะนั้นก็ ชาวราศีมีนปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามใครเข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยแล้วก็ใครอยากดูดวงกับแม่หมอแอดไลน์มาได้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ